ตามตรงนะฮะ สับสนทุกเรื่องเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันอีกครั้งกับชี้ดาบpodcast podcast ช่วยด้วยความล้มเหลวและการก้าวไปต่อ ผมยังใส่สีแดง หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันอยู่ในเซตเดิมของความรักอยู่ และนี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย จริงๆกะจะสุดท้ายตั้งแต่เมื่อกี้ละ เอ้ย เมื่อกี้วะ หัวข้อก่อนหน้านี้ แต่ผมคิดว่าอ่ะอันนี้พูดเป็นในธีมความรักได้อีกอันนึงละกัน เพราะได้มีคนส่งมาว่าเขาไม่เคยมีแฟนคนแรกเลยเนี่ย เฮ้ย เขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนเนี่ย ถ้าแฟนคนแรกเนี่ยเขาควรจะเตรียมใจยังไง ใช่ไหม ก็ผมก็เลยเขียนการ์ดใบนี้ขึ้นมาครับ แฟนคนแรก ก็ที่ผมเขียนการ์ดนี้ขึ้นมาด้วยประโยคนี้ เพราะว่าอยากจะเล่าสองเรื่อง ก็น่าจะเล่าโยงไปถึงการมีแฟนคนแรกของผม และการมีแฟนคนแรกจะทำให้คุณสับสนเรื่องอะไรบ้าง บอกตามตรงนะฮะ สับสนทุกเรื่องเลย คือลำพังการที่เราเติบโตขึ้นมา แล้วเข้าใจตัวเองเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะ แต่นั่นแหละเราก็เลยจะเห็นคนที่อกหักร้องไห้ บางคนอาจจะไม่เคยเลย เพราะว่าคุณอาจจะเข้าใจการรักตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ถูกต้องไหม แต่การมีแฟนเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจการ balance อะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็จำได้ดีว่าแฟนคนแรกของผมคือใคร แล้วคุณก็อาจจะเคยได้ยินชื่อเขามาแล้วก็คือ เขาเป็นแฟนพอดแคสต์ผมด้วยนะ หง ก็เดี๋ยวคุณคุณก็ดูคอมเมนต์เขาแล้วกันนะ ว่าว่าเขาจะมาคอมเมนต์หรือเปล่า น่าจะมา ผมจำได้ว่าผมเอออยู่ในห้องแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนเลย ก็มีเขานี่แหละที่ที่มาเออสนใจผมผมว่าสนใจผมทำไมวะ <laughs> ผมมีอะไรวะ ผมไม่ได้พูดไม่อะไร ไม่ได้ทำตัวเด่นไม่อะไรทั้งทั้งสิ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนม.ม.สามนะครับ แล้วเราก็เริ่มคุย เอ็ม เอส เอ็น กัน ก็เป็นก็เป็น เป็นคนเดียวที่เล่น เอ็ม เอส เอ็น เอ็ม เอส เอ็น ในตอนนั้น แล้วเราก็คุยกัน แล้วเราไม่ได้คุยกันที่โรงเรียนแล้วนะ แล้ววันต่อมา เราก็เป็นแฟน ก็งงไหม ทั้งห้องแบบมึงเป็นแฟนกันตอนไหน กูเห็นมึงคุยกันเลย คือตอนนั้นมันไม่มีออนไลน์ขนาดนั้นน่ะ แล้วแล้วผมก็คือเนิร์ดไง ก็คือแบบอ่ะไม่รู้ต้องทำยังไง สิ่งที่เรารู้สึกเลยคือ ผมว่าเด็กทุกคนที่โตขึ้นมา แล้ว ในยิ่งในยุคนี้เราเราน่าจะขาดสิ่งที่เรียกว่าการได้รับความสนใจเนาะอย่างผมมาแน่นอนในใน ในครอบครัวในตระกูลเนี่ยผม ค่อนข้างอยู่ในระดับตรงกลางๆตรงกลางๆหมายความว่าเราจะไม่ค่อยได้รับความสนใจจากครอบครัวเท่าไหร่ จากใครก็ตาม เราจะรู้สึกว่าเรา เออไม่มีตัวตนแล้วเราตามหาสิ่งนี้การที่เราได้รับความสนใจจากใครสักคนเนี่ย เราเลยรู้สึกว่าเราทุ่มให้เขาเป็นพิเศษใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ย ยิ่งคนที่ขาดเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะเอาตัวเองไปใส่กับความรัก ครั้งแรกมากเลยเพราะว่าเป็น เป็นครั้งที่มีคนให้ความสนใจเราแล้วก็แต่คุณแล้วแล้วพอคุณใส่ตรงนั้นเนี่ย คุณเหมือนจะเอาความสุขทุกอย่างไปใส่เขาซึ่งเราไม่ทำกับอย่างนี้กับอย่างอื่นเราเราจะเกิดความไว้ใจเขาจนเรา บางคนก็ทุ่มให้สุดตัว แต่คุณไม่รู้หรอกว่าปมอีกฝั่งหนึ่งของคนที่มารับรักคุณเนี่ย คืออะไร เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องการก็ได้ ยิ่งผู้ชายเนี่ย เรามีฮอร์โมนนะยิ่งในวัยนั้นเนี่ยเราต้องการอย่างเดียวครับคุณก็รู้ว่าคืออะไรเราต้องการอย่างเดียวเรามองแบบนั้น ถ้าเราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สอนเรื่องนี้อย่างเข้มข้น เช่นเอ่อคุณต้องให้เกียรติผู้หญิงอย่างนู้นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แนวโน้มที่ อีกฝั่งหนึ่งอันผมก็จะพูดในมุมของผู้ของผู้ชายเนาะ มันก็มีแต่เรื่องแบบนั้น <laughs> ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะอยู่ในจุดที่โดน take advantage ง่ายมากๆเนื่องจากว่าเขา เออมันมันเหมือนเป็นธรรมชาติของคนในวัยนั้นแต่ว่า ถามว่าดีไหมที่ experience มันดีผมผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย วันหนึ่งคุณก็ต้องเรียนรู้มัน อยู่ดีแล้วมันจะทำให้คุณเข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นคุณจะเข้าใจความรู้สึกตัวเองคุณจะเข้าใจความเจ็บปวด คุณจะเข้าใจการรักตัวเอง แต่ว่าการที่คุณจะออกมาจากความรักครั้งแรกที่คุณเสียใจได้นั้นเนี่ย มันใช้เวลาแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะ recover ไม่ได้ พอคุณเสียใจตรงนั้นเนี่ยหลายคนก็จะมี มี ตัวตนที่เปลี่ยนไป มากเลยแล้วมันจะเกิด barrier เนอะในการในการเจอคนใหม่ๆมันก็จะมีความกลัวเราก็จะไม่ เออ มันขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนได้ experience ครั้งแรกแย่แค่ไหนดีแค่ไหนมีมุมมองยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะพอเข้าใจว่า คนที่ดีจริงๆคนที่รู้สึก รักเราจริงๆเป็นห่วงเราจริงๆกับคนที่ไม่ห่วงเราจริงๆเนี่ยเป็นยังไง หลายคนที่มีความรักที่ไม่ดีมาตั้งแต่แรกก็อาจจะไม่รู้ว่าไอ้ความรู้สึกที่ได้รับความรักจริงๆเป็นยังไง มันก็จะหลีดไปสู่ความรักครั้งที่สองครั้งที่สามที่อาจจะเจ็บปวดขึ้นอีกแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้รับความรักที่ดีครั้งแรกเนี่ย ความยากของมันก็คือ คนที่สองคนที่สามก็ยากนะ เพราะว่า มันก็จะเปรียบเทียบเนาะ แต่สิ่งเหล่านี้มัน vary มากคุณไม่สามารถ predict ได้เลยไม่สามารถคาดได้เลยว่าคุณจะได้เจอคนดีหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณตกหลุมรักกัน มัน ไม่ได้ plan มาให้คุณ บางทีมันแบบปึ๊บแล้วคุณก็ชอบแล้ว แล้ว แล้วยิ่งคุณแบบไม่ได้โฟกัสตัวเองตอนนั้นคุณขาดนะคุณจะยิ่งโถมเข้ากับเรื่องนี้ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเป็นคีย์ สำคัญใน ในความรักครับก็มันจะโยงกับพอดแคสต์สองตอนก่อนหน้าที่พูดถึงว่าเขาไม่รักก็รักตัวเอง มันมันชัดเจนแล้ว คนที่เข้าใจการรักตัวเอง ก่อนมักจะ handle ความรักได้ดีกว่าเสมอ ในในความสัมพันธ์ มันจะมีการ balance ระหว่างการ ไม่ขอมากเกินไปไม่ให้มากเกินไป แต่สิ่งนี้มันคือ lifetime experience มันไม่ได้หมายความว่าคุณรู้เรื่องนี้แล้วคุณจะสามารถ ทำมันได้ทันที แล้วบางทีคุณทำไม่ได้เพราะคุณยังไม่รู้สึกจริงๆนะครับ ผมอยากพูดเรื่องนี้ให้นานกว่านี้ว่ะ แต่ว่าผมคิดว่าตรงนี้มันก็ ค่อนข้างจบประเด็นในแฟนคนแรก อ่ะผมผมเล่าต่ออีกนิดนึงแล้วกันว่า เดี๋ยวผมไปเอาหนังสือเล่มที่จะเหมาะกับเรื่องนี้ หนังสือชี้ดาบที่ซิงค์กับ หัวข้อนี้ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเจมส์แบล็ก เนื่องจากว่า มันพูดถึงตัวเจมส์ที่ เข้าใจการรักตัวเองแล้วแล้วเขาไปตั้งคำถามกับอย่างอื่นละเขาไม่ได้สนใจแล้วคนจะรักเขาไหม เอ่อเขาไม่ได้สนใจแล้วว่าเขาจะ มีคนชอบหรือเปล่าเขาแค่สนใจอย่างเดียวว่า เขาอยากทำอะไรเพื่อให้ตัวเองมีความสุขต่อจากนี้ไป ซึ่งในเรื่องเนี้ยมันเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งด้วยนะในในเรื่องนี้มีเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ ที่มีความรักตัวเองระดับหนึ่งเลย เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเขาคืออะไรกับเจมส์ที่ก็รักตัวเองเหมือนกัน ทีเนี้ยเมื่อความสัมพันธ์ของคนเนี้ยมัน มัน มันมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันไปต่อไม่ได้ มันไม่มีใครฟูมฟาย แต่ละคนก็เลือกเส้นทางของตัวเองแล้วก็ไปต่อ ในชีวิต แต่ในความรักครั้งอื่นของผมมันมีเรื่องก่อนหน้านี้ที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครก็คือ ก่อนไปอเมริกาผมก็เป็นเด็กมีปัญหา หลังจากหงเนี่ยผมก็มีแฟนอีกคนหนึ่งที่ ตอนนี้ผมติดตามติดต่อเขาไม่ได้แล้วแล้วผมก็อยากจะติดต่อหาเขามาก ผมแค่อยาก ไปจาก ตรงนี้ ตรงนี้หมายถึงการเป็นคนแบบเนี้ย ความสัมพันธ์ของเราเลย จบลงแบบที่ผมทิ้งเขาไปแบบว่าเฮ้ย ฉันไม่อยากเราไม่อยากไปหาเธออีกแล้วอะไรเงี้ย เออ แล้วผมก็ไม่ไปอีกอะไรเงี้ย แล้วผมก็ไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองอยากทำสิ่งที่อยากเป็นในขณะที่เขาอ่ะ ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเนาะ ก็ต้องเป็นเป็นเด็กหอที่ถูกส่งมาจากเชียงรายตั้งแต่ สมัยเด็กๆต้องมาเรียนเองทีนี้ พอมีผมเข้าไป เขาได้รับได้รับความใส่ใจดูแลแม้ว่าผมจะแอสโฮแค่ไหนก็ตามสำหรับเขามันมีความหมาย สิ่งที่ผมได้รับรู้ คือ เราเคยเจอกันอีกประมาณครั้งสองครั้งแต่ว่าผมก็ยังไม่โตมากพอที่จะมาอธิบายความรู้สึกทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้นได้ เขาก็ เออไปมีชีวิตของเขาแต่ผมก็รู้สึกว่า เออ เหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างผมกับเขาอะทำให้เขา มีปมเรื่องความรักไปเลย แล้วหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็ยัง เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วผมก็รู้สึกว่า เขาเศร้า เราเกือบจะได้เจอกันครั้งหนึ่งก่อน ที่ผมจะ เนี่ยก่อนก่อนช่วงโควิดเนี่ยแต่ว่า สุดท้าย ด้วยอะไรบางอย่างแค่นิดเดียวนั่นแหละทำให้เราไม่ได้เจอกัน ถ้าเกิดว่าเขาได้บังเอิญมามา ฟังพอดแคสต์เนี่ยเนาะ เหมือนกับว่าผมมาเป็น เป็นแฟนคนแรกของเขาด้วยเนาะ ผมก็รู้สึกว่า ถ้าผมแน่นอนผมรู้สึกขอโทษ แล้วผมก็อยากจะให้เขารู้ว่า ผมไม่ได้ลืมเขานะ เพียงแต่ว่า ตอนนั้นผมต้องเลือกแบบนั้น แล้วในทุกช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยผมรู้สึกเป็นห่วงเขาตลอดแต่ ผมไม่ใช้ความเป็นห่วงของผมกระโดด เข้าไป เพื่อดูแลใคร เพราะผมเคยทำแล้ว แล้วมันทำให้เมสเสจมันไปอีกอย่างหนึ่ง มันทำให้เขาเข้าใจว่าเรา อยากดูแลเขาแบบเป็นแฟน แต่ เมื่อเราทำทำแบบนั้นไม่ได้เรา break promise จริงๆแล้ว break expectation เขาเรียกว่าไม่ใช่ promise break expectation มันทำให้เขาต้องอยู่ในความรู้สึกแบบนั้นอีกนาน นั่นแหละผมก็เลยจะระวังสิ่งเหล่านี้แล้ว แต่ ผมก็ได้ทำได้ไม่ดีขนาดนั้นหรอกเพราะว่า เราต่างคนต่างมีฮอร์โมนที่ขับเคลื่อน มีปมปัญหาที่พาเราไปตัดสินใจและทำทำสิ่งหนึ่ง แบบ asshole อยู่ตลอดเวลา แล้วผมไม่ได้เชื่อว่าเราตัดสินใจผิดหรือทำผิดฝั่งเดียวหรอก เพราะว่าในการตัดสินใจถ้าเกิดว่าสองฝั่งมีการเข้าใจหรือว่ารู้จักตัวเองมากพอ เราจะยับยั้งไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ไม่พร้อมเกิดขึ้นกันอยู่แล้ว นั่นแหละครับ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่เราต่างก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ พอดแคสต์ชี้ดาบช่วงวาเลนไทน์ก็น่าจะจบลงที่สามตอนนี้ คิดว่าน่าจะสนุกแล้วก็มีประโยชน์ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าซึ่งจะกลับเป็นเรื่องปกติแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ